สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคกลางนะครับ เป็นพระที่ มีความเก่า พระที่มีมวลสาร พระที่มีความเป็นธรรมชาติ ดังที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ให้พระเป็นตัวเล่าเรื่องนะครับว่า เป็นเช่นไรนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงศิษย์แล้วครับเนี่ย ดูซุ้มระฆังนี่อวบใหญ่ได้สมมาตรกับองค์พระเลยนะครับ พระพักตร์เนี่ยเป็นผลมะตูมไหลตกทั้งสองข้างเลยนะเพื่อนๆนี่ไหลไม่ตั้งนะครับ เราก็จะเห็น ฐานสิงห์เนี่ย ลักษณะเป็นโคมฝาเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เชิดหัวขึ้นเล็กน้อย เราจะเห็นมวลสารด้านในนี่แตกออกหลุดออก เยอะเลยนะ ที่เราเห็นนี่เป็นคราบนะ คราบ ยางโมกป่านะเพื่อนๆ พวกยางจิกยางลังยางนานี่แหละครับ สมัยก่อนนะ น้ำมันตังอิ้วนี่พ่อใหญ่มหาเคยบอกไว้หลายคลิปแล้วนะครับ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยน้ำมันตังอิ้วเนี่ยมีแล้วในการทำสูตรพระของเจ้าพระคุณสมเด็จท่านนะครับ ยางจิกยางลังยางนายางโมกป่าน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ เราก็จะเห็นส่วนผสมนี้เข้ามา ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าน้ำมันตังอิ้วมาในยุคปลายมาในยุคปลายแล้ว หลวงวิจารณ์เจรนัยถวายคำปรึกษาให้เจ้าพระคุณท่านนำพระมาเพื่อที่จะให้หนึกนุ่มแน่นแกร่งไม่แตกหักชำรุดได้ง่ายท่านว่าอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ พิจารณาแต่ว่าถ้าเราศึกษาหาความรู้จริงๆเราจะรู้ว่า น้ำมันตังอิ้วนี่มาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วนะเพื่อนๆ แต่องค์นี้ที่เราเห็นนี่เป็นยางโมกป่านะเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆได้เห็นไปพร้อมกันนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าหลังหวีเสนียด หลังหวีเสนียด แต่พ่อใหญ่มหาเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะเพื่อนๆเนี่ย หลังเสี้ยนไม้เนี่ยสวยงาม มากกว่าถ้าหลังหวีเสนียดนี่ดูแล้วยังไงอยู่นะครับ พ่อใหญ่มหาก็ได้กล่าวมาหลายครั้งแล้วนะครับว่า ทำไมต้องเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้ หลังเสี้ยนไม้มีที่มาที่ไปยังไง พ่อใหญ่มหากล่าวไว้ในคลิป ช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละครับ มีเป็นพันคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองเสิร์ชหาข้อมูลดูนะครับ หลังเสี้ยนไม้เป็นยังไง ถ้ากล่าวตรงนี้ก็จะเป็นการ ย้ำแล้วก็เสียเวลาไป นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูภาพขยายเนื้อในว่า มวลสารเนื้อที่เราเห็นเนี่ยหลุดออกไปเนี่ยด้านในจริงๆเป็นยังไง เพื่อนๆเรียกว่าดูไปพร้อมกันนะครับ เราจะได้เข้าใจจะได้เห็นนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เพราะว่า พ่อใหญ่มหากล่าวไว้ มากมายนะมากมายแต่ละคลิปเนี่ย ที่มาที่ไปต่างกัน ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เนี่ยพระพักตร์ท่านนะครับ เราเห็นเนี่ยเป็น คล้ายกับเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดหยกเขียวเนี่ยนะเพื่อนๆเม็ดนี้นะครับเราดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยเนื้อท่านหลุดออกไปหมดนะครับ ปูนเปลือกหอยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆดูเลยนะครับนี่ปูนเปลือกหอยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเม็ดพระธาตุ ดูใกล้ๆเนี่ยคลาสสิกมากนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นหินเลยนะเพื่อนๆนี่ ใสเป็นแก้วเลยนะ เพื่อนๆดูนะครับ ใสนี่เป็นแก้วเลยนะครับตรงเนี้ย หาดูหาชมยากนะครับที่มีเนื้อหาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูจุดหนึ่งที่เป็น คล้ายกับเม็ดหยกนะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับนี่ คล้ายกับเม็ดหยกนะครับ ในเนื้อพระเงี้ย คล้ายกับเม็ดหยกเลยนะครับ เม็ดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าท่านนะครับเหมือนกับมี เม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนๆดูนะครับดูความฉ่ำของท่านนะครับ นี่คือปูนเปลือกหอยนะครับ เราดูกันไปแบบช้าๆนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับเนี่ยเราเห็นเนี่ยครับคล้ายกับ เม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับตรงเนี้ย ความฉ่ำ ของน้ำมันตังอิวนะครับ คราบแคลไซต์คราบอนาโคไนท์ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ขาวเหมือนผุยหิมะเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย โอ้โหคุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆเนี่ย งามเนี่ยงามก็คืองามแบบธรรมชาตินะครับ เพื่อนดูนะครับ งามแบบธรรมชาติ ดูพื้นที่ เนื้อนี่ฉ่ำนะครับฉ่ำนวล คราบแคลไซต์อนาโคไนท์เนี่ยผุดขึ้นในเนื้อพระเลยนะครับเพื่อนๆ ขาวเป็น เกล็ดหิมะเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เพื่อนๆดูความเก่าของท่านนะครับ เนี่ยปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ย ปูนเปลือกหอย งามเป็นธรรมชาตินะครับ ดูส่วนไหนก็งาม เพื่อนๆดูสิครับนี่ ปูนเปลือกหอยของแท้นะครับเนี่ย ดูการหลุด ดูการหลุดการแตกไปของท่านนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยการหลุดการแตกไปของปูนเปลือกหอย เรายิ่งเห็นเนื้อด้านในนะครับ เรามาดูด้านข้าง นี่คือด้านข้างนะครับ เพื่อนดูเม็ดนี้นี่แหละเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับ คลาสสิกมากนะเพื่อนๆเนี่ย ใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้คือเม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับ หาดูหาชมยากนะพระที่มีเนื้อหา สาระอย่างนี้นะครับ ช่วงเทศกาลหยุดยาวนี่พ่อใหญ่มหา เทศกาลหยุดยาววันวิสาขะเนี่ยนะครับ3 วันเนี่ย วันหยุดมีเวลาพ่อใหญ่มหาก็นำพระเนี่ย พระเก่าๆพระเทพ พระองค์ครูองค์ดารามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คราบแคลไซต์อนาคตเป็นผลึกเลยนะเพื่อนๆเป็นผลึกเป็น เหมือน ใสเลยนะ เนี่ย คลาสสิกมากนะ ต้องใช้เวลานานเป็นร้อยปีนะถึงจะเกิดขึ้นได้ภาพเหล่านี้นะ เราดูทุกจุดดูทุกมุมนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ